ต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้นครับบาร์เซโลนาเมื่อคืนโอ้โห แพ้ราบคาบเลยครับศูนย์สาม เกิดอะไรขึ้นครับไปดูเกมนี้โอ้โหบาร์เซโลนา สามศูนย์คาบ้านแล้วครับเลโอเนลเมสซี่ โอ้โหต้องยอมครับบาร์เซโลนาเมื่อคืนคริสเตียโนโรนัลโดเบิ้ลสองประตูครับ แล้วก็ แมคเกนี่ครับดาวรุ่งซัดไปหนึ่งประตูรวม สามศูนย์ ครับบาร์ซ่าปังคาบ้าน ไปเจาะประเด็นที่หนึ่งเลยครับบาร์ซ่าแพ้ยังไงครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับโอ้โห ผู้เล่นล่ะครับแตกต่างกันมากเลยครับ ทีมต่างๆ การจัดทัพตัวผู้เล่นบาร์ซ่าเมื่อคืนนี่โอ้โห ประตูใจมากเลยเดเคนครับ มีเซโยเดสนำโดยเราโก้เกมองลองเล่ เมสซี่คริสมันเป็นสามประสาน ในแนวรุกมีตินเขามีเปดี้กลางใช้ดิยองคู่เมเลมปานิต ส่วนยูเว่ครับ ประตูใช้ดิฟฟันกองหลังมีเดลิกมีโบนุชชีมีดานิโลกลางมีควาราโดมีแม็กแคนนี่อาตูแรมซี่อเล็กซานโด หน้าคู่เป็นอาโรโมราตาครับคริสโนโรนัลโดครับ โอ้โห ต้องบอกแล้วครับว่าสู้ไม่ได้จริงครับบาร์เซโลนา โอ้โห ประเด็นที่สองครับโรนัลด์กูมันครับ จะยังทำบาร์เซโลนาต่อได้หรือไม่ครับเพราะว่ามาจนถึงตอนเนี้ย โอ้โห จากพวกเขานำเป็นจ่าฝูงดีๆครับสิบห้าคะแนนเต็มครับ โอ้วันนี้มาแพ้คาบ้าน ศูนย์สาม ทำให้ตอนนี้ตกมาเป็นอันดับที่สองเรียบร้อยแล้วครับ เข้ารอบแบ่งเข้ารอบสิบหกทีมไปเนี่ยหนักแน่นะครับสำหรับบาร์เซโลนา ของทางโรนัลด์คูมัน ประเด็นถัดมาครับ กัน มีเลมปานิดครับ ลงเจอทีมเก่าโอ้โห ฟอร์มเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ค่อยจะเปรี้ยงเท่าไหร่ครับ การย้ายสลับขั้วกับทางอาตูเมโลมาอยู่กับบาร์เซโลนา ฟอร์มยังไม่ดีเท่าที่ควรครับโอ้โหไม่เหมือนตอนเล่นกับโรม่ากับทาง ยูเวนตุสต้องสันต้องสังกัดเก่าแล้วครับ ไปมองลองแร่ฟอร์มยังไม่ดีครับ โอ้โห สองนัดต้องบอกว่าพลาดทั้งสองนัดเลยครับนัดไปเยือนคาร์ดิฟในลีกนี่ก็แพ้ครับ โอ้โหแล้วก็พลาดด้วยครับ ประเด็นถัดมาครับองตวนกรีซมันน์ยังจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงหรือไม่ครับ โอ้โหเพราะว่า บางนัดฟอร์มก็ดีบางนัดฟอร์มไม่ดีแล้วครับ เป็นถัดมาคูมันจะอยู่คุมบาร์เซโลนาต่อหรือไม่ครับนี่คือคำถามครับโอ้โห เพราะว่าประเด็นในลีกนี่ตอนนี้โอ้โห แพ้มานัดติดห้านัดติดเลยครับ โอ้โหในลีกไม่ชนะใครเลยครับเกมเยือน โอ้โหก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วครับสำหรับโรนัลด์กูมัน การจัดทัพตัวผู้เล่นต่างๆเมื่อคืนมีเปดี้มีดินเราฟอร์มยังไม่เด่นเลยครับ โอ้โห ซียูเดสแบ็คขวาดาวรุ่งเมื่อคืนก็ยังไม่เด่นครับ โอ้โหก็ต้องดูแล้วครับ ว่าจะจบอย่างไรครับสำหรับบาร์เซโลนาสปอร์ตครับพาดหัวกาวใหญ่เมื่อคืนโอ้โห สามศูนย์ครับ กาวาริโอศูนย์สามเมสซี่นี่ ก้มหัวเลยครับ ก็ต้องดูต่อไปแล้วครับ เข้ารอบเป็นอันดับสองของกลุ่ม รอบสิบหกทีมสุดท้ายบาร์ซ่าจะไปเจอใครครับ ประเด็นร้อนแรงนะครับโรนัลโดเมื่อคืนเบิ้ลสองจุดโทษครับแล้วก็แมคแคนนี่อีกหนึ่งประตู ขันจะทับตัวผู้เล่นต่างๆเรากุมัน อันเดพิโลอ่านเกมขาดแล้วครับเมื่อคืน โอ้โห ก็ต้องดูต่อไปยาวๆครับ ว่าจะจบอย่างไรครับ มาถึงนี้ยุคบาร์เซโลนาหมดยุคแล้วหรือยังครับหมดยุคหรือยังครับสำหรับบาร์เซโลนา โอ้โห ติมอลองเล่ มีเดมปานิด ตั้งแต่ของแบบนี้ ที่อยู่ทีม มากน้อยแค่ไหนครับ รวมถึงสัตตาด้วยครับเลโอเมสซี่เมื่อคืนก็แพ้ด้วย กาบ้านด้วยครับโอ้โหเลโอเมสซี่อยู่กับทีมอีกหรือไม่ครับ โอ้โห ยิ่งข่าวร้อนแรงก่อนหน้านี้เลโอเมสซี่อยู่กับทีมอีกหรือเปล่าก็น่าสนใจทีเดียวครับประเด็นนี้ โอ้โห รวมถึงการแพ้คาคัมนูด้วยครับคาบ้านเป็น นัดแรกของฤดูกาลเลยครับของบาร์ซ่าในฤดูกาลนี้ไม่เคยแพ้ใครเลยครับที่คัมนู โอ้โหเมื่อคืนแพ้ไป สามศูนย์ เลยครับ น่าสนใจครับประเด็นนี้ การตกเถียงกันระหว่างโรนัลด์กูมันกับทางเลนซี่ โอ้โห ยังเป็นประเด็นอยู่ครับ โอ้โห รวมถึงอีโก้ของทางโรนัลด์กูมันด้วยครับ โอ้โหอีโก้สูงเกินไปหรือไม่ นะครับในลีกฟอร์มไม่ดีด้วย ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้ารอบแบบสบายๆแล้วครับเป็นแชมป์กลุ่มมาเล่นในบ้าน แพ้ครับ บุกไปเยือนยูเว่นี้นะมา สองศูนย์ ครับโอ้โห วันนั้นไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดด้วยครับก็เลยแพ้ไป แต่วันนี้ได้กลับมาเล่นที่คัมป์นูครับ บาร์ซ่าจัดทัพนิวโห สุดท้ายแพ้ไป สามศูนย์ สองจุดโทษของโรนัลโดแม็กแคนนี่หนึ่งประตูครับ แพ้อย่างราบคาบเลยครับโอ้โหถือว่า ก็ต้องดูครับประธานสโมสรคนใหม่ด้วยครับ รอที่จะเลือกมาสำหรับบาร์เซโลนา ตัวเต็งตัวนี้มีวิกเตอร์ฟันอยู่ครับโอ้โหที่จะก้าวขึ้นมาพร้อมนำจาบี้กลับมาคุมทีมบาร์ซ่าแล้วครับ ต้องดูว่ากูมันจะอยู่กับบาร์ซ่าได้อีกนานแค่ไหนครับ โอ้โห ก็ต้องดูกันยาวๆแล้วครับ บาร์เซโลนาทั้งในลีกทั้งในแชมเปี้ยนลีกครับ ขอพบใหม่ในคลิปหน้าแล้วครับขอฝากไว้นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ